พี่ตาเด้อนับเด้อ หามือได้บ่หายมือเด้อแอนแทนจ้าเอ เอ๊ <laughs> ดีใจโอ้ พ่อแม่พี่น้องเนาะจะสเปคอ่าผ้าห่มให้น้องแพรวก็คือมื้อนั้นเนาะเขาได้มาสัมภาษณ์เพิ่นก็โอ้ยน้องเพิ่นว่าหนาวเนาะเวลาพาลมฝนตกเรือบรรยากาศนะยามฝนเพิ่นว่าน้องเพิ่นแบบผ้าห่มผืนเก่าลายพ่อแม่พี่น้องเนาะกับมื้อนี้ทางอ่าเอื้อยก็ไปซื้อมาให้น้องก็เวลาตุ้มก็บ่หนาวแล้ววันนี้จากที่ ก็บ่หนาวแล้ววันนี้ กับสบายดีสบายดีผมเอพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่ะค่อยค่ำยามแลงเนาะกะทางสาวมุกดาวันก็ได้เดินทางมาหาน้องแพรวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นคือเก่า <laughs> ก็คือตอนนี้เรากลับมาฮอดจอดถึงเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกลับไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โอ้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมากะโอ้ยห้องน้ำห้องในเพิ่นก็ถือว่า อ่าใกล้สิสำเร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละก็คือมื้อนี้ทางน้องแพรวเพิ่นก็โอ้ยจักเฮ็ดปีสังอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ใต้ต้นอีหยังเนาะบ่แม่นใต้ต้นหมากอันกระทันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยเออ หรือว่าเพิ่นเห็นอันผู้คนหลายแล้วเพิ่นเมื่อยบ่หรือว่าแนวใดเด้อันนี้เนาะ เอ้ยมาดินผู้เดียวก็เป็นเนาะ จุกรู โอ้ โดยโดยน้องหลาสบายดีสบายดีเออ โอ้มานั่งอยู่ผู้เดียวบ่ อืมเบิ่งได้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เฮ้ยเด้อ ฮะ เออคือมานั่ง อยู่ผู้เดียว ฮ้อน โอ้ฮ้อน โอ้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบางค่ำกะจนจะออกแบบ เสียงแจ้งๆเลยเนาะ <laughs> เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ เออ
โอ้เพิ่นว่าร้อน
อืม
ร้อนแบบ
เจ็บหัวบ่
อ้าว
โอ้ฮ้อนแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ โดย <laughs> โดยเบิ่งเดี๋ยวสิมาว่ากับน้องแพรเพิ่นให้บาทาบอนถือกล้องให้เนาะโดย
บ่มีว่าไม้เย็นเพิ่น
เออมาพี่น้องละเออ เออเพิ่นข้างห้าวกันบ่นั่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวนั่งกับน้องแพรวก็ได้ เป็นหยังวะเนาะ <laughs> อยากมีน้ำเพิ่นว่าระวังมีน้ำเพิ่นว่าเนาะ โอ้น้องละมานั่ง เย็นสบายเลยเนาะเออ <laughs> ผมบ่ฮู้ว่าต้นอีหยัง โอ้เพิ่นบอกว่าระวังมุดเด้อเพิ่นน่ะเนาะมุดไต ห้างใหญ่แล้วบ่ โอ้ <laughs> มุดครบเพิ่นว่าเนาะเออบ่แม่นน้องไปแย่ห้างมันบ่
อ่า
โอ้ไปแย่ห้างมันมันก็ครบแล้วเนาะ <laughs> น้องน้องแพ้น่ะไปแย่ ห้างมันก็ ครบแล้วครบแล้ว
อ่าอะไรครับ
อืม เดี๋ยวมีอยู่บ่ไข่มันไข่มันมีอยู่บ่
อ่ะ
โอ้
อ่ะ
โอ้เก่งผมเป็นพี่น้องเลยเนาะได้มาแล้วก็แกงเพิ่นว่าเนาะแกงไข่มดแดง ฮ่าน้องน่ะ กินแล้วบ่มัน
แล้วก็
หืม
แบบ
อืมโดยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกินแล้วเพิ่นว่ากินข้าวกับ หรือว่าปิ้ง
อ่า
โอ้ไปซื้อกับข้าวอยู่ทางนอกเพิ่นว่าเนาะ <laughs> เพิ่นไปซื้อกับข้าวมาพ่อแม่พี่น้องคือวันนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดกับข้าว เออเป็นได้น้องล่ะฝนตก ยัง หนาวอยู่บ่
เออเออ
<laughs> น้องล่ะ อยากได้บ่ อยากได้ไหมบ่
ไป
เออปิดตาปิดตาเดี๋ยวนี่สิเอามามาให้เอาบ่
เออเออเออ เออ
อืมโอเคโอเคน้องล่ะเดี๋ยวเอ้ยสิเอาอันผ้าห่มผ้าตุ้มให้ผืนไม้เอามาให้น้องปิดตาก่อนปิดตาไปนี่
อ่า
ปิดตาปิดตาปิดตาเด้อรับเด้อ หามือได้บ่ให้มือเด้ออ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิเอามาให้เพิ่น เออ แทนแทนแทนจ้าเอ เอ๊ <laughs> ดีใจโอ้ พ่อแม่พี่น้องเนาะจะสเปคอ่าผ้าห่มให้น้องแพรวก็คือมื้อนั้นเนาะเขาได้มาสัมภาษณ์เพิ่นก็โอ้ยน้องเพิ่นว่าหนาวเนาะเวลาพาลมฝนตกเรือบรรยากาศนะยามฝนเพิ่นว่าน้องเพิ่นแบบผ้าห่มผืนเก่าลายพ่อแม่พี่น้องเนาะกับมื้อนี้ทางอ่าเอื้อยก็ไปซื้อมาให้น้องก็เวลาตุ้มก็บ่หนาวแล้ววันนี้จากที่ ก็บ่หนาวแล้ววันนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้สีแดงแทงหัวใจ <laughs> เด้อ เป็นไงได้ผ้าห่มไหมดีใจวะ
อ่ะ
<laughs> สีบ่อันน้องเวลาฝนตกอ่าน้องที่เคยสิกะใส่นี่ตุ้มเข้าไปก็เออ นอนเย็นสำบาย <laughs> เอ้ยบ่อันนั้นแล้วบัดนี้บ่จะเคยกับบ่แล้วบัดนี้เนาะเออ
อืม อืม
นอนบัดนี้ก็น้องหลาเวลานอนก็ นอนจนเช้ามากก็จนบ่อยากตื่น เลยเออจึกใจบ่จึกใจบ่ งามบ่เออ <laughs> งามเพิ่นว่าเนาะโอ้ย <coughs> ทางสมุกตะวันก็ขอขอบุญขอบคุณนะลูก โดยเนาะคือคือทางสมุกตะวันก็เป็นทุนอันของผู้ใหญ่ให้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เพิ่นเอาไว้ให้สมุกตะวันทางสมุกตะวันก็ได้อ่าซื้อผ้าห่มมาให้น้องแพรวเพิ่นโดยทางสมุกตะวันก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสมุกตะวันอ่าเอาเงินไว้ช่วยเหลือภาคส่วนอ่าเบื้องต้นเนาะผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสมุกตะวันก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะทางเฮาก็สิขออวยไส้ให้พรก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ เงินใดน้องทองใดมาเงินดอลลาร์ใดเข้าเต็มกระเป๋าเจ้าจนเหลือจ่าย <laughs> นอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโซ่โรคภัยอย่าได้มีมาต้องเด้อปรารถอ่ะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อคิดสิ่งใดคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเด้อก็ขอให้พอแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเด้อสาธุเอ้อ <laughs> ดีใจบ่ นั่นล่ะเงิน ซื้อมาให้น้องเงินอู้ยเพิ่นได้ผากมาให้เอื้อยเงินมาให้เอื้อยเงินเพิ่นอยู่ผูก เอื้อยกะ ซื้อเอาผ้าห่มมาให้เจ้าโอ้ขอบคุณขอบคุณเพิ่นอีกเลยเออ เด้อเด้อ โอ้เพิ่นท่วงรถจักรขี่ห้างพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ขี่บ่อยากขี่บ่ โอ้เพิ่นขี่เข้าในบ้านเพิ่นบ่เออเพิ่นน่ะอ่าเป็นคนในหมู่บ้านพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าแบบเพิ่นท่วงรถจักรเพิ่นฮอดรถจักรเพิ่นมีแต่โครงห้าง <laughs> เออน้องล่ะมื้อนี้ได้ไปอ่าปั่นจักรยานได้ไปหาเฮ็ดอยู่บ่ บ่ได้ไป คือบ่ได้ไป อืมน้องล่ะคือเฮ็ด คือมันบ่มีบ่ โอ้เฮ็ดบ่มีแล้วเพิ่นว่าเนาะ <laughs> เด้อ เป็นไดอยู่เฮือนดีใจบ่ ที่เวลาอาอาบน้ำอาบในหรือว่าอืมสิกะบ่มีคนเห็นแล้วบัดนี้ <laughs> จากแต่ก่อนน้องแพรน่ะ แล่นเข้าป่านะมื้อนี้เนาะบัดนี้ก็คือบ่แล้วบัดนี้ก็จะได้อยู่หันเลย อืมโดยเออจากแต่ก่อนนี่เวลาน้องแพรนี่อาบน้ำเนาะไอ้จังซี่คนกายทางมาสิก็เห็นโอ้จังซี่บัดนี้ก็คือสิบ่เห็นแล้วเพราะว่าปิดประตูตึ๊บเข้ามาแล้วก็คือบ่เห็นแล้ว
ได้
เออ โดยเพิ่นว่าอันแต่ก่อนอะคือแบบเวลาเราอาบน้ำอาบในก็ คนกายอ่ากายทางไปมาก็แบบท่วงหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า เพื่อนน้องเพิ่นนี่ไกลหนทาง <laughs> ก็เป็นอาตาเป็นห่วงเพิ่นอยู่เนาะทางเฮาอ่าน้องเพิ่นได้ห้องน้ำทางเฮาก็ดีใจนำเพราะว่า หนึ่งมาน้องเพิ่นเป็นผู้สาวพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็เฮือนใกล้หนทางก็ค่อนข้างว่าโอ้ย เวลาผู้คนกายมาก็ เห็นพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้ก็ดีใจแล้วบัดนี้เนาะได้ห้องน้ำใหม่เวลาเข้าไปอาบน้ำอาบในก็บ่ย้านไปเห็นก็โอ้ยสำบาย
อืม
<laughs> ดีใจเหรอ
อืม
<laughs> ดีใจเนาะปกติน้องแพรน่ะตะกี้บ่มีนี่น้องไปบ้านแล้วมันนี่บ่
อืม
อืมบ่ไปละอืมสินะไปในนี่บ่
เออ
ขุดเอาเออ <laughs> ไปไปขุดขุดแล้วก็เข้าป่าในนี่เหรอวะ
เออ
เออบัดนี้เวลาฝนตกอ่าอ่ามากะบ่ได้ไปแล้วบัดนี้มีแต่เข้าไปหาเลยอัดเติบเข้ามาก็โอ้ยสำบายเลย
อืม
<laughs> เด้อเออพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้อันนั้นอยู่บ่ที่อันเอื้อยอันได้ซื้อมาให้มื้อนั้นที่ว่าอาบน้ำแล้วก็ได้ทาทาอยู่บ่ อืม อย่าลืมเด้อน้องน้องสาวนี่โตแล้วต้องรักษาใบหน้า ทาก่อนนอนเด้อ
อืม
โอเค <laughs> เพราะว่าเจ้านี่เจ้านี่เป็นคนแบบ งามงามหลาย
อืม อืม
<laughs> เยี่ยมงามหลายเออแบบงามหลาย
อ่า
<laughs> เด้อเยี่ยมงามหลายดีใจ <laughs> ดีใจเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ <laughs> มื้อนี้น่ะรู้สึกว่าอ่าเพิ่นร้อนเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าอ่าเมื่อยเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะน้องหลาอันเจ็บหัวบ่ เจ็บหัวบ่ อืม
อ่า
เจ็บหัว
อืม
โอ้เจ็บหัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นอะไรแบบผู้คนมาแบบว่าถ่ายกล้องหลายบ่
อืม
โอ้บ่แม่นเพิ่นว่าเป็นน้ำอ่า ที่เจ็บหัวนี่เป็นน้ำแดด จักบ่ โอ้แดดแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแดดแรงเพิ่นก็เลยแบบเจ็บหัวแล้วก็แบบอาการมันอ่าบรรยากาศมันร้อนน้องหลาได้กินอันยาอยู่บ่แบบแล้วก็ บ่ได้กิน
อืม
อืม บ่ได้กินหยังเลย
อืมอืม
โอ้ยาเพิ่นซัก โอ้ให้เพิ่นซักบ่
อืม
ให้เพิ่นซักอันนี้บ่ โอ้น้องเพิ่นว่าอันบ่ได้กินยาแต่ให้เพิ่นไปซักยา ก็คืออยู่ในบ้านพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จะมีอ่าเป็นอันคลินิกบ่เนาะหรือว่าแนวใดแบบว่าโรงหมอน้อยบ้านเฮาหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เด้ที่เจ็บหัวดีขึ้นแล้วบ่ ไข้แน่แล้วบ่
อืม
อืม ก็ยังบ่ปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหึ
อืม
โอ้
อืม
สองคน
อืม
ผู้น้องและกับผู้นี้
อ่ะ
อ้า อ๋อ พ่อแม่พี่น้องคือความหมายเพิ่นว่าอัน ที่เจ็บหัวบ่สำบายน่ะคือสองคนเนาะมีน้องแพรแล้วก็น้องผู้น้อยเพิ่นแล้วก็คืออ่าทางผู้น้อยเพิ่นน่ะไปซักยาอยู่ในคลินิกแล้วก็พอฉีดยาเข้าไปแล้วก็ร้องไห้เลยเพิ่นว่าเนาะแล้วน้องแพรได้เจ้าก็เอ๊ะบ่
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้มีผู้เดียว สอง
อ่ะ
โอ้โอ้
อ่ะ
โอ้เพิ่นว่าคืออันไปสองคนแล้วก็ฉีดยาสองคนแต่ว่าน้องแพรนี่เพิ่นบ่เป็นหยังแต่ว่าน้องผู้น้องไห้อันน้องผู้น้อยเพิ่นไห้เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้องแพรเพิ่นน่ะโอ้ย เพิ่นน่ะบ่เป็นหยังเพิ่นว่าเนาะโอ้ เด้อเด้ออะ น้องละอันเวลานอนอาบน้ำเด้ออาบน้ำมาแล้วก็ซุกสบู่เด้อ แล้วก็มานอนแล้วก็ตุ้มบัดนี้เด้อขึ้นมาเด้อ เออคักบ่ <laughs> ถึกใจเนาะ อ่ะโอเคสะน้องพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็สิบ่รบกวนน้องแพรเพิ่นก็สิให้น้องละเอาอันนี้ก็ขึ้นไปไว้ทางเฮือนเด้อเอาไว้อ่ะมื้อแรกก็คีดออกมาแล้วก็เอามาตุ้มเด้อ วันนี้จะเอามาตุ้มนี่ก็คือสิบ่หนาวแล้วบัดนี้ เด้ออ่ะขอบคุณขอบคุณเพิ่นอีกโดยอ่ะบัดนี้ถือเอาไปถือไปไป โอเคพ่อแม่พี่น้องนะ น้องเพิ่นก็โอ้ยดีใจหลายเนาะโอ้สีแดงแทงหัวใจเลยเนาะ <laughs> อ่าเด้อก็คือมื้อก่อนหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางเฮามาอ่าหาน้องกับมื้อนั้นฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พอดีน้องเพิ่นมา ผ้าห่มผืนเก่าแล้ว แต่ว่าอันมันหนาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะโอเคทางเฮาก็สิได้ไปพาไปเบิ่งทางสร้างเนาะบัดนี้ เออ โอ้สำบายดีเด้อทีมพ่อเฒ่ากับลูกเคยเนาะ <laughs> โดยโดยสำบายดี เออ ไซกำลังสิประกอบประตูบ่
เอาแล้วมันทำไมกู
บ่แก๊กๆชิว่าจำได้
เกี่ยวเขาอยู่บ่
ป้าแล้วเรียบร้อยแล้วบ่บัดนี้นะ เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่ารวดเร็วเนาะเฮ็ดจักมื้อนี่บ่พอฮอดสามมื้อซ้ำ
บ้า หามื้อนี่
ห้ามื้อวะ
ข่อยยังยังยังเหงานอนเลย
เอาเป็นได้ได้บ่ได้กินเอ็มร้อยบ่
อืม
โอ้ยตายแล้วเนาะบัดนี้
มีแต่ผู้มาถามบ่เรียบร้อยมาให้กินแล้วเมื่อยอยากนอน
เออ โอ้ยเนาะ
ร้อยก็ต้มขนมกินไปยกก็แก๊บไปคนเฒ่าภาษาคนเฒ่านั่นแล้ววะ
ทางนางก็บ่ได้ เออ เด้อโอ
นี่เราไม่ได้อยาก้นอนเลยบ่ได้กินซั่น
เด้อ โอ้ขอโทษขอโทษเนาะโอ้ยขอแม่พี่น้องเลยเนาะ
ปิ้งกิน
เพิ่นได้สิพาไปเบิ่งในทางอันนั้นไอ้ช้างเพิ่นก็โอ้หิวเนาะเพิ่นว่าบ่ได้กินเอ็มร้อย อืมพุ่นน่ะทางนั้นก็รีวิวของน้ำอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ยห้องน้ำห้องในก็ถือว่าโอ้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์พ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็น่าจะรออ่ากันเปื้อนแห้งน่าก็จะเสร็จพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเฮาก็จะได้ขอตัวเดินทาง อ่ากลับก่อนบัดนี้ถ้าว่าพี่พาหมองใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี